สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับรวมถึงทางฝั่งพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่ สิบสี่นะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นแนวทางของวันจันทร์นะครับพี่ๆก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝาก บ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนใหม่หรือว่าเพื่อนเก่านะครับนะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับถ้าใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของเบาหลองเองเนาะถ้าใดสนใจก็เข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับพี่ๆในงวดที่แล้วผมก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับพี่ๆในงวดที่แล้วเนี่ยผม คิดว่าน่าจะมีพี่ๆหลายท่านที่มีโชคนะครับเพราะว่า สองตัวก็มาตรงๆเน้นๆนะครับแล้วก็สามตัวผมก็เน้นให้นะครับอาจจะมาในตัวตัวกลับเนาะตัวกลับตัวโต๊ดแต่ว่า มาในตัวเน้นนะครับก็ยินดีกับ พี่ๆสมาชิกหลายท่านเลยนะครับเนาะใครมีโชคนะครับเนาะก็คอมเมนต์นะครับเข้ามาให้กำลังใจน้องแอดได้นะครับเนาะเพราะว่าบางทีการที่ให้กำลังใจให้กันนะครับบางทีน้องแอดอาจจะ คิดตัวเลขปังๆก็ได้นะครับพี่เนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลคร่าวๆของวัน วันศุกร์นะครับเนาะศุกร์ที่สิบเอ็ดนะครับ ผมให้ศูนย์กับหนึ่งไปนะครับผลที่ออก เก้า เก้า แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า นะครับ เก้า เก้า นะครับเป็นเลขล่างชุด หก ตัวนะครับ แปด เจ็ด นะครับเลขล่างชุดสี่ตัว เจ็ด หนึ่ง ห้า นะครับเป็นเลขบนแล้วก็หนึ่ง ห้า เป็นเลขบนนะครับผม ของเรานั้นศูนย์ไม่มานะครับในงวดที่แล้วเนาะศูนย์ไม่มานะครับ ก็นะครับใครวิ่งรูดที่หนึ่งนะครับพี่ๆใครวิ่งรูดที่หนึ่งเข้าไปที่หนึ่ง ห้านะครับตรงๆเน้นๆนะครับพี่ๆหนึ่ง ห้าตรงๆเน้นๆเนาะแล้วก็แตกสามตัวนะครับนี่เลย นะครับอันนี้เจ็ด หนึ่ง ห้าเนาะนี่ห้า เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ดนะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ส่วนแปด เจ็ดของเราไม่มีเนาะเราให้ เราให้หนึ่ง เจ็ดนะครับ ในงวดที่แล้วไม่มีนะครับ ส่วนเก้า เก้าก็เน้นศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้านะครับหลักเก้านี่ผมก็เน้นอยู่นะครับเนาะเนี่ยศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า เขาออก เก้า เก้านะครับในเลขล่างชุดหกตัวนะครับตารางนะครับมาดูกัน เก้ามา หนึ่งมานะครับ เจ็ดมา ห้ามานะครับไม่มาศูนย์กับหกนะครับในงวดที่แล้วเนาะมาสี่หลุดสองนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับใครมีโชคก็คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจแอดได้นะครับ ส่วนแนวทางของในงวดนี้นะครับพี่ๆก่อนเข้าไปรับชม นะครับแอดก็ฝากคำเตือนพี่ๆทุกครั้งนะครับ แนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆ วันนี้นะครับผมเลขตารางที่ผมได้นะครับพี่ๆเลขตารางที่ผมได้ในงวดนี้ก็จะมีในที่เลข เก้า นะครับผม เลขสี่ เลขศูนย์ เลขเจ็ด เลขหกนะครับ เลขแปด นะครับผม ศูนย์ เจ็ด เก้า หก สี่ แปด นะครับใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับพี่ๆลองจับวินที่เลขตารางได้นะครับเพราะว่าบางครั้งส่วนมากนะครับเขาจะมาในเลขตารางเนาะบางครั้งผมก็จับวินไม่โดนนะครับพี่ๆส่วนในตัวเด่นนะครับที่ผม จับวินนะครับในงวดนี้ก็จะมีในที่ ศูนย์หก นะครับ ศูนย์หก นะครับผมแล้วก็ ศูนย์เก้า แปดหก นะครับ เจ็ดสี่ นะครับผม เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า นะครับแล้วก็ แล้วก็นะครับผม สี่แปด นะครับ ศูนย์หก ศูนย์เก้า แปดหก เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า สี่แปด นะครับ หกคู่นะครับที่ผมจับวินให้เนาะนะครับ อืมไฟไฟดับนะครับพี่พี่ไฟไฟ <coughs> อันนี้ดับเนาะ แป๊บหนึ่งนะครับ สงสัยสงสัยวันนี้จะแตกสามตัวอีกนะครับเพราะว่าไฟดับนะครับพี่อยู่ดีไฟดับเนาะไม่ใช่ไฟดับนะครับผมเปิดผมเปิดแฟลชแล้วนี้ แฟลชดับเองนะครับเนาะก็เมื่อกี้ไม่ได้เปิดไฟนะครับ สำหรับเลขในตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่พี่ ในตัวเน้นตัวเจาะ ศูนย์เก้า เจ็ดเก้า นะครับ ศูนย์เก้า เจ็ดเก้า นะครับผมแล้วก็ อืมแล้วก็นะครับผม เจ็ดสี่ นะครับพี่พี่ศูนย์เก้า เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า นะครับผม นี่เลยนะครับ เลขสามตัวนะครับผม เลขสามตัวผม ให้ไปที่ เจ็ด ศูนย์เก้า นะครับผม แปดเจ็ดเก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ นะครับ นี่เลย ก็จะประมาณนี้นะครับ ชุดสามตัวนะครับพี่ๆที่ชอบนะครับผมก็จะมีในที่นี่เลยแปด เจ็ด เก้ากับ เจ็ด ศูนย์ เก้านะครับสองชุดนะครับในงวดนี้ที่ชอบนะครับ ส่วนเลขชุดสี่ตัวนะครับเนาะก็มีมีพี่ๆขอมานะครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เลขชุดสี่ตัวนะครับ ก็จะมีในที่ ก็จะมีในที่นะครับผม ศูนย์ เก้า นะครับ เจ็ด แปด นะครับผม อันนี้ชุดสี่ตัวนะครับพี่ๆก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาดูเลขตารางเรานะครับพี่ๆสายวิ่งสายรูดนะครับในงวดนี้เนาะ สายวิ่งสายรูดในงวดนี้ผมให้ไปที่เลขศูนย์ แล้วก็ เลขเจ็ดนะครับพี่ๆศูนย์กับเจ็ดนะครับเนาะในสูตรคิดคำนวณนะครับในตัวเด่น ศูนย์กับเจ็ดนะครับผม อืมนะครับสายวิ่งสายรูดเนาะ เจ็ดกับศูนย์นะครับผมให้วิ่งไปที่เลขเจ็ดนะครับพี่ๆสายรูดให้ไปที่เลขศูนย์เนาะท่านใดชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม นี่เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสลับหวยลาวโค้งสุดท้ายเนาะแนวทางเลขเด่นตารางนะครับท่านใดทุนน้อยเนาะศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด เก้านะครับก็ลองใช้วิจารณญาณนะครับผมในงวดนี้ผมขอให้มาสามตัวอีกนะครับพี่ๆเนาะขอให้มาตรงๆก็แล้วกันนะครับสำหรับแนวทางในงวดนี้ขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับหรือว่า มีเวลาเนาะก็รับชมหนังคายาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับขอให้แตกสามตัวนะครับผมกราบสวัสดีครับ